สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำ Excel ให้มันสามารถที่จะเลื่อนแท็บแล้วก็ดูได้ชัดนะครับ เพื่อช่วยในการแก้ไขนะครับเนี่ยจากตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเรากดตรงไหนก็จะมีแท็บตามอย่างนี้นะฮะซึ่งจะช่วยให้เราดูข้อมูลได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องนั่งเสียเวลาเลื่อนเหมือนแบบนี้ฮะเราต้องมาติ๊กข้างหน้าอีกนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการทำง่ายทีเดียวครับหนึ่งอันดับแรกให้ทำการเลือกพื้นที่ข้อมูลที่เราต้องการ ให้เป็นแท็บนะครับ เราอาจจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเฉพาะข้อมูลที่ ต้องการนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่เมนูหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าการจัดเก็บรูปแบบตามเงื่อนไขกดเลยครับ แล้วก็จะมีคำว่า กดใหม่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่านะครับ ใช้สูตรเพื่อกำหนดเซลล์ตรงนี้กดเลยฮะ แล้วก็ไปเอาโค้ดตรงนี้มานะครับ วางได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ไว้ให้นะฮะ ก็วางปุ๊บเรียบร้อย จากนั้นกดที่รูปแบบครับ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการให้มันเปลี่ยนแท็บนะครับ เลือกสีอะไรก็ได้นะฮะ ที่เราชอบได้เลย แล้วก็กดตกลงไปตกลงไป จากนั้นให้ไปทำการสุดท้ายนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ ตัวแท็บข้างล่างเนี่ย แล้วก็หากว่าแสดงโค้ด แล้วก็เปลี่ยนจาก General เป็น Worksheet ตรงนี้ แล้วก็ไปเอาโค้ดอันที่2มาใส่ครับ แล้วก็วาง แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็บันทึก เสร็จแล้วครับ เพียงแค่นี้ เราก็จะได้ แท็บนี่นะฮะ เลื่อนตรงไหนก็ไปตามที่เราต้องการแล้ว นะครับ ดีงามเลยครับ ง่ายต่อไปเราจะเลื่อนตรงไหนเราก็จะเห็นง่ายครับ ชัดเจนเลย นะครับ พอเลยเซลล์ที่เราต้องการนะครับ มันก็ไม่มี พอเราเลือกทำเฉพาะส่วนพื้นที่ตรงนี้ เอาละครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ